สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Match Point นะฮะวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ อยู่กับผมโทนคุงพีระณัฐจำปาเงิน แล้วก็คุณปาล์มพสิษฐ์ สุทธิกุลก็คุณปาล์มจะเก้าอี้ดูเบี้ยวๆหน่อยนะฮะ
เหรอนิดนึงเหรอ ขยับ
<laughs>
ตรงแล้วตรงแล้วตรงแล้ว
ใครเพราะว่าผมก็แย่ไปวันนี้เนื่องจากว่า
ผมตัวผมนั่งอย่างนี้ก็ได้
ไม่เดออันนี้คุณตั้งใจนะฮะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เพราะวันนี้ทีมงานของเราเนี่ยเหมือนมันหายไปคนหนึ่ง
ครับเพราะว่าเขาต้องการจะเข้าไปดูมอนิเตอร์
เพราะว่าเขาไปไหนไม่รู้ติดต่อไม่ได้
เขารับงานซ้อน
เขารับงานซ้อนครับ
อย่า ทำรับงานซ้อน
หมายถึงเขาเหรอฮะ
ผม
ครับผม
ใช่ครับ
วันนี้เรื่องราวข่าวสารในวงการกีฬาโดยเฉพาะฟุตบอลเนี่ยมากมายเลยเมื่อคืน
ถูกต้อง
ก็มีพรีเมียร์ลีกซึ่งลิเวอร์พูลก็ถล่มลูตันไป 4-1 นะฮะขณะที่
โดนนำก่อนด้วย
กุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีชื่อของชาบี้อลองโซด้วยแน่นอนแต่คราวนี้ ก่อนหน้านี้วันหนึ่งบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเขาแถลง แยกทาง
เขาไม่ได้ปลดนะไม่ได้แซกนะ
กับ ทางด้านโทมัสทูเคิลหลังจบฤดูกาลนี้
ครับ
ผมว่านี่เป็นการหาทางออกร่วมกันที่ดีที่สุดละ ระหว่างบาเยิร์นกับโทมัสทูเคิล
ซึ่งแน่นอนฮะจากการอัปเดตผมอะดูจากข่าวทั้งสองสื่อ
ครับ
นะฮะ สื่อที่น่าเชื่อถือได้ในบ้านเราก็มีในต่างประเทศแน่นอนแมตต์ลอออกมารายงานเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ว่าอย่างไร
เขาบอกว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยอำลาบาเยิร์นเป้าหมายต่อไปที่ทูเคิลจะมาทำคือลิเวอร์พูล
อ่าฮะ
แมนยู
อือฮึ
และทีมชาติอังกฤษ
ครับผม
นี่เป็นสื่อระดับ tier top ส่วนฝั่งของฟลอเรนเพเทนเบิร์กซึ่งเป็นสื่อชื่อดังของสกายในเยอรมันแล้วก็ทำงานอยู่บิลสื่อของเยอรมัน
ครับ
ฝั่งเยอรมันเนี่ยเขาก็มั่นใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มีโอกาสที่ทูเคิลอาจจะไปทำบาร์เซโลนาก็ได้แทนที่ชาบี้ส่วนชาบี้อลองโซเนี่ย
อืม
มีความเป็นไปได้สูงครับว่าจะไปบาเยิร์นเขาก็มั่นใจนะฝั่งนู้นเขามั่นใจนะเพราะเขาทำไมเขาถึงมองว่าอลองโซจะไปบาเยิร์นเขาบอกว่า1บาเยิร์นไปการันตีแชมป์ทุกปีอันนี้ในมุมเขานะเราฟังหูไว้หูนะการันตีแชมป์ทุกปี2เขาอยู่ในเยอรมันมาสักพักแล้วก็การไต่เต้าจากบาเยิร์น
โอ้ ฮะครับครับ อา ครับ อืม
ทำบาเยิร์นเป็นแชมป์บุนเดสลีกาก่อนอาจเลเวอร์เป็นแชมป์และบาเยิร์นเป็นแชมป์บุนเดสลีกาหรืออยู่กับเลเวอร์ต่อเพื่อที่จะพาเลเวอร์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนแล้วค่อยกลับไปลิเวอร์พูลก็มีความเป็นไปได้แต่นี่คือฝั่งทางเยอรมันนะซึ่งฝั่งเยอรมันฟลอเรนเพเทนเบิร์กอ่ะก็คือ
อืมอืม ครับผม
tier 1หรือ tier ระดับ top ของเยอรมันเช่นกัน แต่ถ้ามองในมุมของคุณโทนเนี่ย
อืม
tier 0.28 เนี่ยคุณโทนมองเคสของ
โอ้โฮต่ำตมต่ำตมมากเลย
อารมณ์ ก็น้อยกว่า1ไง
อ๋อเหรอ
ก็1ต่ำกว่า1ก็ 0.28 คุณมองว่าอลองโซจะออกในหน้าไหน
อ๋อเหรอ คือ ผมมองว่าอาลองแซ่เนี่ย
อลองโซ่
อาลองไม่น่าเชื่อถือแล้ว
น้องจากอลองโซ่นี่อลองแซ่แล้วมีอะไรอลองกุญแจมือ
อ่า อ่าฮะไม่น่าเชื่
ใช่แล้วก็เทียนไข
อถือแล้วล่ะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อถือละคืออลองโซ่เนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่าเขาเนี่ย น่าจะ
มาลิเวอร์พูล
ไปลิเวอร์พูล
เพราะว่าคล็อปไปปั๊บพอดีเป๊ะ
มันลงล็อกมันลงล็อก
คุณโทนมองแบบนั้น แต่พอเมื่อวานมีประกาศของทูเคิล ชักไม่แน่
ไม่หรอกทูเคิลมีทางเลือกขนาดนั้นเลยเหรอผมถามว่า
ใช่แปลกมากอ่ะ
ทูเคิล ซึ่งก็
กระท่อนกระแท่นอ่ะ
มีความล้มเหลวกับหลายที่ในช่วงหลังมีปัญหากับนักเตะมันทุกที่ที่ไปทำงาน
ใช่
ผมถามว่าสโมสรต่างๆเวลานี้ ยังอยากได้ทูเคิลอีกหรือ
ซึ่งตอนแรกผมคิดอย่างนั้นคุณโทนแต่พอสื่อมันไม่ใช่จากเบนจาคอบมันไม่ใช่จากฟุตบอลทรานเฟอร์มันเป็นสื่อจากแมตต์ลอไง
อืม อืม
จากเดลี่เทเลกราฟมันก็เลยแสดงว่ามันมีความน่าเชื่อถือประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
แม้กระทั่งข่าวที่ผมเหลือเชื่อผมไม่ได้เหลือเชื่อที่ทูเคิลจะมาทำลิเวอร์พูลอย่างเดียวนะไม่ได้เหลือเชื่อที่มาทำแมนยูแต่มีถึงขั้นว่าทูเคิลเนี่ยจะมาทำทีมชาติอังกฤษซึ่งแน่นอนโค้ชเยอรมันมาทำอังกฤษเนี่ยมันดูผิดวิสัย
อ่ะ มันไม่ได้
แต่มันเป็นจากสื่อแบบ
ฮะ
ระดับท็อปเนี่ยมันก็อดจะไม่คิดไม่ได้
คือ นักเตะทีมชาติอังกฤษเนี่ยโอ้โหกับคืออังกฤษกับเยอรมันเนี่ยมันฟาดฟันเป็นคู่ปรับกัน
แปลก โอ้โห ทุกในวงการเลย
มันไม่ได้คือผมต่อให้เป็นแมตต์ลอเนี่ย ผมบอกได้เลยต่อให้เป็นแมตต์ลอ
แมทธิวดีน
แมตต์ไม่รอก็ได้
ใช่แมทคอย
แมตต์มา แมตต์มาเลยไม่ต้องรอ จะผมไม่เชื่อ
ก็มองว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะคุณโทน
ตัดเรื่องกับทีมชาติอังกฤษออกไปเลย
แต่ถ้าแมนยูกับลิ
เป็นไปไม่ได้
เวอร์พูลยังพอมีบ้างเล็กน้อย
แมนยูเนี่ยในมุมว่าถ้าเอริกเทนฮากผลงานยังเป็นอย่างนี้จบที่6แล้วไม่ได้ถ้วยอะไรเลยอ่ะอ้าวมันก็ต้องหาคนแทน
ใช่
แล้วใครที่พอจะมีชื่อชั้นที่ดูเบอร์แล้วแบบแฟนแมนยูพอจะรับได้เนี่ยก็น่าจะโทมัสทูเคิลนี่แหละ
หรือจะเป็นคอนเต้ล่ะ ถูกไหม
ทูเคิลคอนเต้ คือ
ฟลิก
ฮันซี่ฟลิกอะไรพวกเนี้ย
ซึ่งฟลิกก็มีข่าวจะกลับไปทำบาเยิร์นอีก
คือฝั่งของพวกเยอรมนีเนี่ยอย่างเลเวอร์เนี่ยคุณไม่ลองอังเดรบิยาร์โบอาร์ตไปเลยเล่า บิยาร์โบอาร์ตก็เก่งแต่ว่ามันออกจากวงการเร็วไปหน่อยมีปัญหากับมักเซยล่าสุดคือจริงๆมีกุนซือมือดีที่พวก
ครับ
ทำไมถ้าตั้งทูเคิลได้เนี่ยบาเยิร์นไม่ลองอังเดรบิยาร์โบอาร์ตเล่า
แล้วจากที่คุณโทนบอกเพราะว่าผมไปตามข่าวจากในเยอรมันนะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนตามกระแสอังกฤษผมไม่ตามกระแสในเยอรมันที่เราเอ่ยชื่อมาไม่ว่าจะเป็นอลองโซทูเคิลหรือใครก็ตามเขาบอกว่าอาจจะมีดีลที่แบบพลิกโผอย่างเช่นแบบเหมือนแนว ชื่อแบบโอลิเวอร์กลาสเนอร์ชื่อแบบแปลกๆอ่ะผมใช้คำนี้นะแต่ว่ากลาสเนอร์เขามาทำไอ้นี่แล้วไง
มาทำคริสตัลพาเลซ
คริสตัลเลสแต่จะมีชื่อลักษณะแบบนี้ซึ่งผมก็มองว่าหรือมันจะเป็นกุนซือของไฮเดนไฮม์ที่อยู่ไฮเดนไฮม์มา16ปีหรือจะเป็นแฟรงค์ชมิดของไฮเดนไฮม์หรือจะเป็น กุนซือที่แบบ แม้กระทั่งกุนซือที่หายไปอ่ะ
เรียนดีคือมันจะมีพวกเยอรมันหลังๆเขาชอบใช้แบบนี้เหมือนกันก็คือว่า ในคลาสอะ
ที่อบรมที่เรียนโดยโค้ช
ที่อบรมโค้ชอะคือเป็นตัวท็อปของรุ่นอะ
ใช่
เทเดสโก
อาจจะไม่แน่อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้
ลักษณะอย่างเงี้ย
เป็นไปได้ครับเพราะข่าวในเยอรมันบอกว่าอาจจะมี
ใช่ไหม
big surprise ที่ไม่ได้อยู่ในโผที่จะคุมบาเยิร์นนะ
อ่า อ่า
ซึ่งถ้าออกมาเป็นแบบนั้นลิเวอร์พูลจะถูกใจ
ครับ
เพราะมีโอกาสได้อลองโซ่เยอะ
เหมือนตอนฮันซี่ฟลิกเนี่ย ก็ไม่ใช่เบอร์ใหญ่
ครับ
เพียงแต่เป็นคนที่ทำงานจริงๆจังๆอยู่เบื้องหลังทำงานมีวิธีการ
ใช่
ซึ่งคนในวงการลูกหนังเยอรมนีเนี่ยเขารู้กันดี เขารู้กันดีให้รู้มือกัน
ครับถูกต้องเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดู
มันอาจจะเป็นไปได้
หรืออาจจะเป็นคอนเต้ไปคุมบาเยิร์นไหม
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้คอนเต้โปรไฟล์ขนาดนี้ไปคุมบาเยิร์นแฟนบาเยิร์นรับได้
พอใจผมว่าพอใจอาจจะเป็นคริสเตียนสไตร์ของไฟบวกหรืออาจจะเป็นมาโกโรเซ่ก็ไม่แน่เนี่ยอาจจะเป็นแบบเนี้ยมีความเป็นไปได้
โลเซ่ คือโลเซ่เนี่ยก็ถือว่าผลงานโปรไฟล์กำลังไต่ระดับมา
เพราะว่าออกคอนเสิร์ตเยอะพอไปเข้าแบ็คพิงค์แล้วโอเค
อันนั้นมัน ไม่ใช่นะโลเซ่นั่นมันชิงเล่นก่อนละ
เอาเหรอแต่โรเซ่นี่เขาจะเป็นเหมือนเป็นซอสด้วยใช่ไหมเขาทำ
นั่นโลซ่านั่นโลซ่า
ครับ
มันชิงเล่นไปก่อนละ
คุณปูเพิ่งจะเล่นเนี่ยเมื่อกี้ผมพูดผมถามตรง
ใช่ใช่หรือแม้แต่พวกเอดินแทซิช
เนี่ยไม่แน่คุณตัวไม่แน่กับดอร์ทมุนด์
มันจะมีพวกตัวดาวรุ่งโค้ชดาวรุ่งของเยอรมนี
ครับ
หรือ
เซบาสเตียนเออร์เนสของสตุตการ์ดอีกคนนึงมีโอกาส
เยอรมนีออสเตรีย
ใช่มัน
ย่านนั้น
จะมีพวกนี้เพราะฉะนั้นอาจจะชื่ออาจจะแปลกไปแต่ว่าช่วงซัมเมอร์นี้อาจจะเป็นเก้าอี้ดนตรีนะ
เกิดปีเตอร์บอสทำ PSV เป็นแชมป์ลีกดัชเข้ารอบลึกๆเอาดันเข้ารอบลึกแชมเปี้ยนลีก
ไม่แน่ไม่แน่ ถูก
ไอ้ชื่อปีเตอร์บอสนี่ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งที่น่าสนใจ
อย่าลืมว่าโปรไฟล์เขาได้คุมทีมใหญ่มาตลอดนะ
เออ
ไม่แน่ปีเตอร์บอสอาจจะโยกจากการคุม PSV กลับไปในบุนเดสลีกไปคุมเลเวอร์ แล้วชาบี้ไปคุมลิเวอร์พูลคอนเต้ไปคุมเดี๋ยวรอดูเก้าอี้ดนตรี
มันเป็นเก้าอี้ดนตรีที่เกิดขึ้นได้หมดนะฮะ
มันเป็นเก้าอี้ดนตรี อาจจะลามมาถึงแมนยูและเชลซีนะ
ครับ
เพราะว่าพอชเนี่ยสมมติสัปดาห์นี้พลาดคาราบาวครับ
อ่า
ฟุตบอลยุโรปไม่ได้ไปเล่น FA ครับตกรอบ
อืม
สถานการณ์ตอนนี้มันดูสวยหรูนะแต่ถ้ามันเป็นอย่างที่ผมบอกอ่ะก็มีโอกาสจะเปลี่ยนแปลงเหมือนกันเดี๋ยวรอดูฮะเก้าอี้ดนตรีของ
อ่า อืม
แมตช์พอยต์มีไหมเก้าอี้ดนตรี
ผมก็เพิ่งจะเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน
แมตช์เพราะว่ามันเริ่มบานแล้ว
เพราะว่ามันบาน
ใช่
คือมันใช้มานานแล้วใช้มา4-5 เดือนแล้วมันบานแล้ว
ใช่
เนี่ยคือแปรงอ่ะถ้าเกิดมันหัวมันบานๆไอ้ที่ขัดมันอ่ะไอ้โคน
มันก็จะไม่ดี
มันจะไม่ดีแล้วเพราะมันแทงเหงือก
ผมแนะนำ ใช่ผมแนะนำ
มันแทงเหงือก
วิธีประหยัด
อะไรฮะ
ก็เอาด้านที่เป็นด้านด้ามจับอะแตก
อ๋อ
<laughs> หลุดรับรอง
เหรอ
เชื้อโรคเหรอ
ไม่ฟันเหงือก
ฟัน หลุด
คราวนี้ผมก็ไปจะ เปลี่ยนภรรยาไม่ยอมให้เปลี่ยน
เอามีมุก เปลี่ยนแปรงสีฟัน
จะใช่จะเปลี่ยนแปลงอ่ะ
เอาไม่เปลี่ยนเมียเหรอ
เปลี่ยนเมียก็ตายดิ
<laughs> ครับ
นะ ภรรยาไม่ให้เปลี่ยน
เพราะว่า
เขารักผม
ไม่ยอม
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง ทีนี้ก็เหลืองกันไปตาม
<sighs> ไปต่อแฟนผีว่าไงเนี่ยสื่อดังตีข่าวทูเคิล
นี่ไปครบแล้วเมื่อกี้เราพูดถึงอันนี้ไปแล้วเรื่องเจนครอปเลย
ครับขอพักงานไม่รับคุมทีม1ปี
นี่ครอปหรือโค้ชด่วนเนี่ย
โค้ชด่วนไม่ไปดินโดแล้ว
แกบอกพัก1 ปีแต่ไปคุมอินโดนะ แกบอกว่าไม่ทำในพรีเมียร์ลีกแน่นอนแต่พัก1
คือ
ปีแสดงว่าแกมีความเครียดจริงๆ
พัก ปั๊บเป๊ปกวาร์ดิโอล่าก่อนมาอังกฤษก็พักไปปีไม่เหรอใช่ไหมตอนเป๊ปจะมาแมนซิตี้เป๊ปพักไปปีอันเช่ก็เคยพักไปปี
มันเป็นไปได้ไหมคุณโทนว่าสาเหตุที่เขาพักเนี่ย รอให้เยอรมันจบฟุตบอลยูโร ซึ่งผมเชื่อในมุมผมนะเป็นเจ้าภาพด้วย
อืม
ผมไม่เชื่อว่าเยอรมันจะเป็นแชมป์ซึ่งถ้าไม่ได้เป็นแชมป์คือล้มเหลวแน่นอน
ครับ
คล็อปจะเข้าไปเสียบพอดี ปีหนึ่ง
ก็เป็นไปได้
เป็นไปได้
คือเขาอาจจะอยากคุมทีมต่อแต่เขาเบื่อการทำงานรูทีนที่มันต้องใช้สรรพกำลังต้องใช้
โอ้โหเยอะนะ
เวลาต้องใช้ โอ้โหอะไรต่างๆนานาในการทำงานนี้
เนี่ย
แล้วเต็มไปด้วยความเครียดกดดัน
ภาษากายอ่ะ
ถ้าเกิดยังได้อยู่ในวงการต่อยังได้อยู่ในวงการต่อแต่งานมันเบาลง
ถูก
ความกดดันเท่าเดิมเพราะคุณเป็นกุนซือทีมชาติเยอรมนีความกดดันเท่าเดิมแต่มันไม่กดดันทุกอาทิตย์
ถูกคุณจะลืมว่าทำลิเวอร์พูลซ้อมวันพุธพฤหัสแถลงข่าวกลางสัปดาห์แชมเปี้ยนลีกคุณดูหน้ามีคนไปเปรียบเทียบหน้าเจนคล็อปตอนมาใหม่ๆกับตอนนี้โอ้โหเครียดไปเยอะ
มันโอ้โห เออ ไอเรื่องเงินเรื่องทองไม่ต้องห่วงรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอยู่แล้ว
โอ้โหลอยตัว แกเลิกยังได้เลยตอนนี้
เลิกอยู่เฉยโอ้โหเลิกได้ตั้งแต่ตอนออกจากดอร์ทมุนด์แล้วออกจากไมล์แล้ว
ใช่ ใช่
ดังนั้นเนี่ย ผมว่าก็อาจจะเป็นไปได้ที่ครอปอาจจะมองให้อะไรบางอย่างเวลามันคัดกรองอะไรที่มันเป็นตัวเลือกที่ดีให้กับเขา
แล้วจริงเยอรมันช่วงหลังเนี่ยชุด U17 U18 เริ่มมีนักเตะขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นช่วงถ่ายสายเลือดคุณลืมว่าเยอรมันยุคโจชูคิมมิดลีออนกอเลสกาพวกนี้มันกำลังจะหมดไปแล้วผมเชื่อว่าหลังยูโรเนี่ยมีโอกาสจะหมด
ผมเนี่ย ไปมีภาวะเหมือนเขา มีภาวะคล้ายๆเขาก็คือเช่น
ก็คืออาจจะเบื่องาน
ผมเบื่อการต้องพากบอล แล้วเลิกเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง
เดือนละ 200,000 เดือนละ200,000
ถ้าได้ถึงนั่นก็ทำแต่มันไม่ได้ถึงขนาดนั้นไง
ครับ
คือมันรู้สึกว่า
มันรูทีนเดิมๆ
มันรู้ที่มันใช้มันเอาเวลาในชีวิตเราไปเยอะ
ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้
ผมแค่ยังอยากอยู่ในวงการต่อสมมติว่าผมยังอยากแต่ผมก็ไม่เอา
อาจจะเฟดลงอะไรที่มันแน่นไป
ผมก็ไม่พากบอล แต่ผมยังเป็นพิธีกรอยู่เห็นไหมผมก็ยังอยู่ในวงการผมยังได้ทำงานที่ตัวเองรักแต่ว่า
ใช่
มันไม่ต้องไปใช้สรรพกำลัง
มันก็ลดลงลดจำนวนลง ใช่
หรือไป take time ไปทุ่มเวลาขนาดนั้น
เพราะฉะนั้นกล้องเราจับโฟกัสเดี่ยวๆเมื่อสักครู่นี้สิ่งที่คุณโทกำลังจะบอกกับแฟนๆก็คือคุณจะอำลาคุณเชิญ
ไม่ อะไรนะ
<laughs> เชิญเลยกล้องเดี่ยวๆ
จะพูดเกือบจะหลุด คำสมัยพ่อขุนนางราม
นึกว่าจะบอก
เข้ากับเขาทีไรผมเกือบหลุดทุกที
สุดท้ายแล้วผมจะประกาศ
ช่างมันนะ
อำลาวงการขอให้แฟนๆทุกคน
ถ้าผมถู กหวยงวดนี้รางวัลที่1 6 ล้านพอ
เฮ้ยแค่6ก็พอแล้วเหรอ
แล้ว มีเก็บไว้บ้าง
ผมขอล้าน
ไม่ให้ จะให้ทำไมล่ะ
<laughs> จะไล่กูออกจากวงการ <laughs> ขอตังค์ล้านหนึ่ง
อยากจะเอากูออกจากวงการยังจะมาขอล้านหนึ่งอีกครับ
<laughs> เอาไปดูที่ลิเวอร์พูลหน่อยครับโอ้โหเมื่อวานโดนนำก่อนถึงกับมีสั่นเหมือนกันแต่ผมคิดว่ามันกลับมาได้อยู่แล้วเมื่อวานนี้ขาดผู้เล่นเยอะ
ฮะ ครึ่งแรกบุกแต่ยิงไม่ได้โดนก่อนไง
โอ้โห ขาดอาริซงเบเกอร์โอ้ขาดเคอร์ติสโจนขาดซาร่าโชต้านุนเยสปรากฏว่าเมื่อวานนี้พอพูดถึงฟานไดเพิ่มสถิตินิดนึงฟานไดเนี่ยเล่นในแอนฟิลด์เนี่ยโอ้โหไม่รู้กี่เกมแต่แพ้ในบ้านแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะ
นี่หม่งประตูตีเสมอแล้วก็เกือบหม่งเมื่อวานเกือบหม่งได้2ลูกนะ
เฮ้ยพากุ้งเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ตาไทชอง
อ๋อโอเคนึกว่าพากุ้ง ไทชอง
เมื่อวาน ลูตันดันไปกระตุกหนวดหงก่อนไปเด็ดขนนกหงไปเด็ดขนหงแดงหงจิกตาแตกเลย
คือลูตันเนี่ยถ้าไม่ใช่ที่เคนเวิร์ดโรดไม่มีอะไร แต่ถ้าเคนเวิร์ดโรดพลัง
โอ้โหแมนยูเกือบตายอ่ะวันนั้นอ่ะ
120%
เมื่อวานนี้ลิเวอร์พูลก็เกือบนำครึ่งแรกไม่คมเองครึ่งหลังพอปลดล็อกได้จากลูกเตะมุมแล้วฟานไดค์มงเข้าไปหลังจากนั้นก็มากักโปใช่ไหมฮาวิเอเลียส
ใช่ ถูกต้อง
รวมถึงหลุยส์ดีอาร์ตซัดกันเข้าไป
125 นาทีเอ้ย125 วินาทีเท่านั้นนะประตู ความห่างระหว่างกักโปกับ ไอ้ฟันไดตีเสมออะ
เพราะว่าคือลูตันนำก่อนจากชิโดซี่ออกเบเน่นาทีที่12ลิเวอร์พูลได้จากฟานไดค์นาทีที่56กักโป58 ดีอาร์ต
ใช่ 125 วินาที
71แล้วก็เอเลียสเนี่ย90ก็คือประตูระหว่างฟานไดค์กับกักโปเนี่ยห่างกันแค่125 วินาที
125 แล้วประตูที่หลุยส์ดิอาซทำได้เท่ากับลิเวอร์พูลเป็นทีมแรกใน5ลีกใหญ่ยุโรปนะคุณผู้ชม ที่มีนักเตะเกิน5คนที่ยิงเกิน10ประตู ไปไล่กันเองผมจำไม่ได้ก็เนี่ยดิอาซนุนเยสซาร่าโจต้า
สุดยอด ครับ
ทุกรายการนะในทุกรายการยิงเกิน10ประตูมีมากกว่า5คน
ฮะสุดยอดจริงๆ
สุดยอดฟอร์มดีมาก
โอ้ว่าที่แชมป์คาราบาวครับ ไปต่อที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลช็อตฟิลฮะ
มาแล้ว ไม่มาแล้วโปรดิวเซอร์
ไม่ไปจะไปยุ่งกับมันดิโอ้โหก็เรียกมันขนาดนั้นก็มาดิปืนใหญ่ช็อตฟิลพ่ายปอร์โต้เกือบจะเสมออยู่แล้วแต่เมื่อวานปอร์โต้เล่นดีเกินเหตุเลยนะเล่นดีเกินคาดเลยนะผมนั่งดูไฮไลท์เนี่ยโอ้โหปอร์โต้เล่นแบบโหดมากเกือบจะได้ประตูเอาจริงๆเนี่ยเกือบจะได้ประตูชัยตั้งแต่ก่อนที่จะมายิงท้ายเกมอีก
แต่ปอโต้เล่นที่ดาเกาเล่นดี ใช่ ไอกาเลโน่เล่นดีมากนะอายุ26ปี
เวนเดอร์ซอนกางเรโน
ใช่
ยิงเข้าไปลูกนั้นเหมือนไม่มีแล้วนะอาร์เซนอลเตะทิ้งไปแล้วปอร์โต้ก็หนุนกลับมาแล้วอยู่ๆกาเลโน่ก็ยิงลูกนั้นนะผมตำหนิหนึ่งกาเลโน่ยิงดีผมตำหนิการยืนตำแหน่งของดาวิดลายาโหยืนตำแหน่งแย่
จะจบอยู่แล้ว ใช่ระยะออกมาเยอะมากแล้วเป็นมาหลายเกมแล้ว
คือใช่ ออกมาทำไมขนาดนั้นอ่ะออกมาระยะแบบนี้โดนเขาลักไก่ยิงเลยเนี่ย
position ผิดตำแหน่ง มากๆเลย
ฮะ
แล้วเมื่อวานเนี่ยกาเลโน่พอยิงประตูได้ก็เป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับในแชมเปี้ยนส์ลีกประตูนะทั้งประตูและแอสซิสต์เนี่ยมากที่สุดในแชมเปี้ยนลีกคือ8ประตู5ประตูกับ3แอสซิสต์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปแก้ตัวที่เอมิเรตสเตเดียมวันที่ 12 มีนาคม
แต่ ผมจะบอกคุณโทอย่างนี้ผมก็เข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมทำไมมันแปลกๆอาร์เซนอลเนี่ยเล่น16ทีมสุดท้าย
อะไร
นะฮะ16ทีมสุดท้ายในนัดแรก9เกมหลังสุดพี่โทน
โดนตลอด
แพ้หมดเลย
โดนตลอด
แพ้หมดเลยไล่ตั้งแต่แพ้ให้กับเคยแพ้ปอโต้ 2-1 แพ้บาซ่า แพ้มิลานแพ้บาเยิร์นเนี่ยเจอกัน3ครั้ง แพ้หมดเลย ผลงานไม่ดีเลยต้องบอกว่ามีแค่นัดเดียว9นัดหลังสุดมีแค่นัดเดียวก็คือชนะบาร์เซโลนา
ครับ
ในนัดแรกแต่แฟนอาร์เซนอลอย่าเพิ่งท้อใจเพราะว่ามันยังมีเกมนัดที่2อยู่
ฮะ
นะขณะเดียวกันเมื่อวานนี้เปเป้เป็นนักเตะที่อายุน้อยอายุมากที่สุดที่เล่นในรอบน็อกเอาท์40 ปี 360 วัน
ลามินยาเมาเล่น 16 ปี800กว่ากี่ไม่ถึง
16 ปี <laughs> เดี๋ยว
800 กว่าวันก็คือการข้ามแล้ว
คนหรือนี่
บ้าเหรอ ลามิ
16 ปีแต่ไม่รู้กี่วัน
นยาเมา ลามินยาเมาคือทำสถิติอายุน้อยที่สุด ที่เล่นแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์
ครับ
นะฮะส่วน เปเป้ปอปมุกเนี่ยแกอายุมากที่สุด
ใช่
ลามินยาเมาตอนที่เปเป้ลงสนาม แชมเปี้ยนลีกแล้ว ในรอบ
น็อกเอาท์อายุ2 ขวบเอง
น็อกเอาท์ครั้งแรกเนี่ยลามินยาเมา2 ขวบนะฮะเป็นเด็กที่ดีมากแล้วก็พ่อแม่เขาสอนมาดี
เพราะว่าเวลาลงเล่นห้าม
ลามินอย่าเมา
ใช่
ละอย่าเมานะลามินคืออย่าไปดื่มนะอย่าเมา
แล้วก็ ถูกต้องแล้วน้องชายก็มีไม่ขับด้วย
อะไรฮะ
ยาลามีนอย่าเมาไม่ขับ
ไปต่อกันที่โปรแกรมยูโรป้าเพย์ออฟคืนนี้ฮะเป็นนัดที่2แล้วนะครับ
ไม่ต้องเลย ครับ โอ้โหสวยอีกแล้ว
พฤหัสบดีที่ 22 กุมภาพันธ์
<laughs> แต่ไม่ใช่ ไม่ดีไม่เป็นข้อมูล
ตีเที่ยงคืน 45 ไฟบวกเจอลอง
ดูแล้วมิลานโอเคสุดเลย
นะฮะ คาราบักเจอบราก้าแลนมิลานมูมิลานสบายตูลูสเจอเบนฟิก้าไอประตูแลนก็ไม้ไอไม่ใช่ไอ
นัดแรก 3-0
สตีฟมองดองด้าไง
ใช่
ไอไม้เมยองนี่คือนิวมองดองด้า
เฮ้ยแต่ต้องแจ้งความมาเนี่ยมีบ้ากามด้วยคาราบักเจอบ้ากาม
ทำไมฮะ ไม่ใช่
บาก้า
บาก้าฮะบ้ากามนั่นคุณฮะ
ครับ
ตี 3โอลิมปิกมักเซยเจอชักตาตั้งโดเนตไม่ใช่ชักเตอร์ดีครับ
โอ้โห หาหมอนะชักตาตั้งอ่ะ
ตีสปาร์ตาปรากเจอกาลาตาสลายฮะสปอร์ติ้งลิสบอนเจอเด็กหนุ่มเผาไหม้ยังบอยเบิร์นครับ
ไม่ฮิปฮอปกันทั้งวันเลยเหรอ
ไอ
อันนั้นยังโอม
เอาไม่ใช่ยังบอยอยู่ไม่บ้าเหรอเด็กหนุ่มยังบอยอยู่ที่กรุงเบิร์น
ฉลาม เจอเฟนูส
ไม่ใช่
โลมา
โลมาดิครับเจอเฟยนุบ้าจริงๆเชีย
ครับ ไม่จบรายการไม่จบ
กว่าจะเข้ากว่าจะออกแต่ละเบรก
เชื่อไหมคนพออยากรู้โปรแกรมเปิดหาเว็บดูเองดีกว่า
คันโตน่าเอาดีทางด้านการเป็นนักร้องโชว์ลูกคอโปรโมทเพลงไปดูนี่ฮะ
เป็นนักร้องเหรอ แกร้องเพลงอะไรอ่ะไอ้นี่ป่ะ
แกร้อง
เพลงไอ้ติดฝนป่ะ
นี่ มาไม่ใช่
พิซซี่
ผมจะนี่แกออกมาแล้ว เดี๋ยวจะร้องให้ฟัง นี่ออกมาละ
ร้องตอนไหนอะ
เดี๋ยวจะร้องให้ฟังตอนนี้อายุ 57 ปีแล้วนะ
นี่เปียโน
ไปร้องโปรโมทซิงเกิลปัญหาทำให้ฉันเติบโต
โอ้ เพลงนี้อ่ะ
จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้
กลับไปเป็นนักบอลเถอะ
I am independent
เด่น ฟังทั้งวันแน่เลย
ส่งพลังดังเฟอร์รารี่ที่ไม่เคยคิด เบร
พอดีเลยนะ
ก นี่
คนไอ้มือเขาเปียโนก็ได้ไอ้เอลตันหนวดมาด้วย
เพชรมา เพชรมา
เอลตันจอห์น
โอ้จะบ้าเหรอ
อีกคนหนึ่ง
นี่เป็นรายการวาไรตี้ของ BBC นะ
The Friend We Lost
ซึ่งคันโตน่าไปร้อง
แต่ร้องเสร็จปุ๊บเป็น The Friend Lost นะเพื่อนหายหมด
เบือนหาย
เพื่อนหายหมด
เขาชอบการทำงานในวงการบันเทิง
ไม่รู้เขาร้องเพลงอะไรนะ
ฟังไม่ออก
ไอ้นี่ป่ะไอ้เทพีบ้านไผ่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
น่าจะ passion
เนี่ยมือใช่เนี่ย
มากกว่ามือมาคือมา
ตอนแรกอ่ะเขาจะร้องเพลงนี้ด้วยแต่มันต้องมีเต้นไงไอ้รวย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 ตอนแรกอ่ะ
น่าจะเมื่อกี้ฟังอีกทีน่าจะฟ้ารักพ่อด้วยนะ
ใช่ใช่ My Sugar Daddy อ๋อฟ้ารักพ่อไปถึงว่าเซอร์เล็กแกอาจจะร้องให้เซอร์เล็กฟ้ารักพ่อ
มึงจะ คันโต ใช่น่ารักพ่อ
แต่แกบอกว่า
น่า รักพ่อคือหน้านี่คือคันโตน่า
ใช่ ถูกต้อง
น่ารักพ่อ
น่ารักพ่อแต่เขาจะร้องให้พวกเราก็คือฟ้ารักพ่อเขาบอกอย่างนี้
พักสักครู่ฮะ
ครับ
กลับมาติดตาม
อ่ะ
Matchpoint กันต่อถึงก็ต้องเท้าสเอลเข้ารายการ
เพลงเป็นไง
ด้วยการที่นั่งเบรกรายการก็ต้องฟังเขาปล่อยมุกอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
ครับ
อ่ะมาติดตามกันต่อนะฮะในช่วงที่ 2 เรื่องราวของบาร์เซโลนากับการจำหน่ายเสื้อ
ของอะไรของที่อะไร
และของที่ระทึกระลึกนี่ครับ
ต้องมาที่ระลึกติครับ
มากที่สุดในยุโรป
ต้องขายแล้วล่ะเพราะว่าช่วงหลังขาดทุนเยอะ
ผลงานอาจจะไม่ค่อยดีนะแต่ว่ายอดขายเขาดีเพราะว่าเฮ้ยเสื้อผ้าเขาสวย
เขาทำดีแล้วก็พอเป็นโลโก้ Spotify อ่ะมันก็เท่ไง
ของเขากิ๊บเก๋ด้วยนะหลายของเขากิ๊บเก๋หลายอย่าง คือน่าซื้อ
ด้วยความที่ โลโก้บาซ่ามันก็เท่ด้วย
ไอ้เสื้อชุดนี้ผมอยากได้เว้ยไอ้ตัวนี้สวยนะ
แต่สีขาวล้วนเลยนะไอชุดที่มันเป็นนี่ไงคุณโทนที่มันร่วมกับ Rolling Stone ก็สวยแต่แรกที่ออกมาคอลเลกชันนั้นน่ะ
แล้วก็
ที่เป็นแลบลิ้นแผลบๆอ่ะ
Rolling Stone ทำไมไม่ไปทำกับแมนยูแมนยูไปทำกับ Stone Roses
อ้าว
นะส่วน เรื่องของบาร์เซโลนาเนี่ยเขาขายสินค้า ของที่ระลึกได้มากถึง179ล้านยูโร
ไหนดูกราฟิกสิอยากได้ข้อมูลเหรอ
อันดับ 2เนี่ยเป็นเรอัลมาดริดซึ่งเป็นคู่แข่งในลาลิก้า
สวยไหม สวยไหม ก็ได้เยอะ
155 ล้านยูโรหุ้ยอันนี้ดี
เฮ้ยใช้ได้ แต่ฟอนต์เล็กไปนิด
อันดับไม่เป็นไร อันดับ3บาเยิร์นมิวนิก147ล้านยูโรอันดับ 4ลิเวอร์พูล132ล้านยูโรอันดับ5แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด130ล้านยูโร6เนี่ยเปแอสเช97ล้านยูโร7อาร์เซนอล89ล้านยูโร8เชลซีฮะ87ล้านยูโร9ยูเวนตุส
ครับ
ที่เท่ากับสเปอร์ที่74ล้านยูโรน่าจะเป็น
เปเช่อะคุณโทนผมเชื่อว่ามาได้จากอะไรรู้ไหมจากที่เปเช่จับมือกับแอร์จอแดน
9 ร่วม
พวกเสื้อผ้าเขาสวยจริงแต่ว่า ผมว่ามันอาจจะเฉพาะกลุ่มอะที่ชอบจริงๆอะแต่ผมอยากรู้เหมือนกันว่าของที่ระลึกบาร์ซ่าอาจจะสวยจริงด้วยความที่สีมันตัดกันด้วยมั้ง
อืม ครับ
สีแดงสีเลือดหมูกับสีน้ำเงินเงี้ยมันก็เลยน่าสนใจ
นี่ข้อมูลจากยูฟ่านะเชื่อถือได้นะไม่ต้องห่วง
ใช่ ถูกต้องคิดว่ามาจากเราจะเชื่อถือไม่ได้เหรอ
ถ้าเป็นมาจากเราก็เชื่อถือไม่ได้แต่เราเอาสองคนเอาข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้มาอ่าน
ถือไม่ได้ เอาไปดูนักเตะแข้งอาเจียน
ก็ไม่น่าเชื่อถือ อาเจนฮะ
เห็นขวดน้ำลอยมาแต่ไม่วายตกใส่หน้าบาดเจ็บ
ไหนมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมมันโหดจังเลยเป็นโคปาอาร์เจนตินารอบ64ทีมมีคนถามเฮ้ยหนุ่มกินน้ำยัง
เออ
เอาไป1 ขวด
เอาน้ำไปกินนั่นไงเกมระหว่าง
โบโอ้โหอันนี้ headshot ไหม
ติเกร เจอกับซาการิต้าจูเนียร์ขณะที่ติเกรนำอยู่
โอ้โห
1-0 นาทีที่ 59 มีจังหวะปัญหาเพราะว่าเฟอร์นันโดบรันเดนนักเตะทีมเยือนโดนขวดน้ำแฟนบอลเจ้าถิ่นที่โยนตกลงมาเต็มเบ้าหน้า เห็นอยู่แต่ว่าไม่ทันระวังโอ้โหเนี่ยเข้าไป
ไม่เขาเห็นเถียงกันอยู่ไงแล้วคอแห้ง โอ้โห แตกได้นะเพราะมันมาไกลนะ
โดนเต็มๆนะจากนั้นผู้ตัดสินสั่งยุติการแข่งขันเกมนี้ทันทีนี่ฮะขณะที่แบรนเดนนักเตะโชคร้ายก็ทำการรักษาตัวมีภาพถูก
นั่นน่ะ
นำตัวออกมาจากคลินิกปิดหน้าเบ้าหน้าโอ้โห
แล้วจังหวะเข้าไปตรงกลุ่มพอดีเลยนะน่ะ
อักเสบบริเวณรอบข้างดวงตารอบๆตรงดวงตาเนี่ย พร้อมด้วยการ บวมที่น้ำใต้ตา
คือแบบหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันจะหนักเหรอบางคนไปที่สนามบอลน่ะแล้วทำไมเขาต้องเอาฝาออกต้องผมเห็นภาพล่าสุดของตัวจำนัดฟิออเรนติน่ากับเวสต์แฮมนัดชิงไหมไอ้บิราคีที่โดนน่ะตรงมุมธงอ่ะ
นี่
ปามาเหมือนไม่มีอะไรบิราคียังรู้สึกโอ้ยไม่เป็นไรสักพักแตกครับโอ้โหแตก
ไม่มีอะไรแตกนะแตกนะแตกนะ ทำเป็นเล่นไปคือด้วยวิถีของความไอแรงที่มัน
แรงเฉื่อยที่มันตกลงมา
ทำเป็นเล่นไปนะ
อยากลองที่ให้ปามาจากไม่ต้องลองเหรอ
ไม่ต้องลองไม่ต้องลองไม่ต้องลอง
จะได้รู้ไงทดสอบ
คือไอ้ล องอะไรดีๆคือไอ้อะไรไม่ดีก็ไม่ต้องไปลอง
ต้องมีอะไรโยนเข้ามา อันนี้
เอาไหมเอาไหมล่ะเอาปะล่ะ
ผมว่าอันนี้จากสักประมาณนี้ก็แตก
เอาปะล่ะ ไม่ต้องหรอก
แก้วเหรอ
ไม่ใช่ไอเนี่ยไม่ต้องโยนหรอกเคาะกันเนี่ย นั่งเคาะกันปักเนี่ยก็แตกได้ครับเอาไปต่อที่เรื่องของความผิดพลาดของผู้รักษาประตูอีกแล้ว
โป๊ก ใช่ เอาอีกแล้ว
ในฟุตบอลคอนคาเคฟแชมเปี้ยนคัพรอบแรกระหว่างฟิลาเดลเฟียยูเนียน ของสหรัฐบุกไปชนะเดปอร์ติโวซาปิซ่าของคอสตาริกานี่ฮะ
เอา โชว์สปริงเหรอ
โอ้จาน ช็อตที่เป็นประเด็นคือตอนเจ้าถิ่นได้ประตูนำ 1-0 จากการส่งบอลคืนหลังผู้เล่นแนวรับทีมเยือนไปให้ประตูตัวเองก็มันจ่ายยากอ่ะมัน
ใครผิดกูบอกว่าคนจ่ายคือหลังอะผิด
โห ไอ้จ่ายคนจ่ายคือหลังอะผิดคือต้องเข้าใจนะผู้รักษาประตูเขาไม่ได้มีเซนส์จะใช้เท้าได้ดีขนาดนั้น
ใช่แต่จ่ายก็จ่ายซะยากเลยแล้วมันจะจับบอลยังไงอะ
โอ้โหพี่จ่ายขนาดนี้มันก็เกินไป
โอ้
อันนี้ผมเห็นใจผู้รักษาประตูนะ
ใช่เจอเนี่ยเตะแถวลาดพร้าวเนี่ยฟิลาเดลเฟียยูเนียนมอลล์เนี่ย
ผมว่าโอ้โห เอาจุยเหรอ
ใช่
เสื้อผ้าไม่เต็มไปหมดเลยเหรอ
ฝากซื้อเสื้อผ้าหน่อย ถูกต้อง 3-2 ยังดีที่กลับมาชนะได้
ฮะดีว่ายังกลับมาชนะนะยังกลับมาชนะได้
ครับ
3-2
อ่ะไปดูเรื่องของโค้ชกลมหน่อย
โค้ชแบนฮะ
เกมของ True Bangkok โอ้โหเมื่อวานนั่งดูอยู่เสียดายมาโดนช่วงทดเวลาแบบท้ายๆจริงๆวิสรุตอิบุระก็
ครับ น่าเห็นใจ
ซวยดวงแตก
คือเขาจะจุดโทษเราก่อนนั้นจากจังหวะสุพรรณทองสงไปทีละเช็คกันไปทีละ
ใช่ โอ้แต่ปฏิวัติที่เซฟแบบกระจุยเลยน่าจะลูกนี้มั้งที่ล็อกเนี่ยลูกเนี้ยโอ้โหปัดได้ไงผมดูอยู่ช่วงท้ายเกมแล้วบุกอ่ะเหมือนเกมที่เชลซีเจอแมนซิตี้เลยคือบุกหนักยกว่าเอฟารินอส ทศวรรษลิวนาเสถียรน่ะแทบถอยลงไปจูบกับปฏิวัติอ่ะ ทุกช็อตอ่ะแทบยืนเป็นกองหลังอ่ะเจ้าปิงอ่ะ
ปิง นี่ถอยต่ำมากใช่
นี่เร็วไม่ใหญ่ชี้จะได้ไหมตัวอาร์เซนอล
เมื่อวานนี้ เซนเตอร์นี่ใช้ทอมเบียเล่นกับเอเวอร์ตันก่อนแล้วตอนหลังมีสุพรรณลงมาอีกคนป่ะ
ใช่สุพรรณลงเล่นสุพรรณลงเล่น
นะ แล้วก็
สุพรรณนี่ติดอะไร
ติดอ่างทองฮะโทษที
ใช่ ต่อเนี่ยมาโดนแขนจังหวะนี้นาทีที่ 120และ118ถึง 120อ่ะ
ครับ เนี่ยวิสรุตอิมูระก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะน้องมันเข้าไปโชคร้ายแขนกลางมาพอดีเขาก็หาจังหวะ
สวยนะคุณโด นดวงแตก ดวงแตก
โอ้โห
จะให้อยู่แล้ว
อาจารย์ไม่ได้ โอ้มีความเมตตาปราณีเลยอันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่
จริงๆมันท้ายเกมแล้วก็ปล่อยซะหน่อย
ปล่อยอีกนิดเดียวจะโดนจุดโทษเนี่ยเจ้าถิ่นมาได้ประตู
ใช่แต่จริงๆแล้วทรูแบงคอกเนี่ยถ้าเราจำได้ตั้งแต่รอบแรกที่เจอคิดฉีอะไรจะได้ไหมฮะทรูแบงคอกก็สร้างผลงานยอดเยี่ยมนะเก็บ3คะแนนแรกในแชมเปี้ยนส์ลีกได้ เก็บ3คะแนนแรกในการออกไปเล่น ต่างแดนได้และเข้ารอบน็อกเอาท์ได้เป็นครั้งแรกในสโมสรเพราะจริงๆถ้าว่าไปเนี่ยตอนนี้ก็เป็นตัวแทนไทยที่ตกรอบแล้วเป็นทีมเดียวแต่โดยภาพรวมทำสถิติใหม่เยอะเลย
ญี่ปุ่นเขาตกไม่ได้เหมือนกันคืออย่างนี้ญี่ปุ่นน่ะไอ้นั่นมันตกไงของฟอนตาเล่
ใช่ โกฟู แล้วก็โกฟูด้วย
มันไม่เหลือแล้วนะไม่เหลือแล้วนะมันเหลืออยู่ทีมเดียวแล้วนะ
เวฟเฟรดโกฟูมันไม่เหลือใครใช่ ใช่เหลือเกาหลีเยอะเกินอีก
มันเหลือทีมเดียวก็เต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยเธอ
ทิ้งท้าย
ครับ
ไปดูที่ไฮไลท์
อินเตอร์ไมอามี่
อินเตอร์ไมอามี่ปิดฉากฤดูกาล MLS
เปิดสิเขาเพิ่งเริ่ม
เหรอ จะปิดแล้วเหรอ
จะบ้าแล้วเปิดบ้านชนะริวซอลเลก
เห็น
2-0
ล่าสุดนี่มีวิลสมิธไปด้วย
โอ้โหคนดังเพียบหลุยส์ซัวเรสเดวิดเบคแฮมมาเมสซี่มาอยู่แล้วแล้ววิลสมิธก็ยังมาชมด้วย
โอ้โหเพียบ
ไปดู ไฮไลท์อินเตอร์ไมอามี่นะครับเปิดฉากฤดูกาลอย่างสวยสดงดงามทิ้งท้าย Match Point วันนี้
ครับ
เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ